สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกจากสนามช้างอารีนาในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เกมบิ๊กแมตช์ครับของ ศึกไทยลีก1นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงครับพบกับการท่าเรือ FC นะครับ สำหรับกองหน้า ตัวใหม่ที่ลงตัวจริงใน วันนี้ด้วยครับอย่างเปเนียลเอมลาป้า บุรีรัมย์บุกจากขวาไปซ้ายครับเปิดเกมก่อนนะครับธีรทรวางเลยครับขนานเส้นแม่นด้วยครับ สุพนัท ตัวผ่านไปดื้อๆหนึ่งด่านแล้วยิงเสาแรก โดนทิ้งตัวรับไว้ได้ซัดได้ไม่หนักนะครับสมพรยศก็เลย โอ้โห ไปดื้อๆเลยครับไม่กล้าฟาวด้วยนะครับเพราะว่า สุพนัทมาเชื่อมด้วยครับ แปะจังหวะเดียวบิสโซลี่ สุพนัทยังไม่เสี่ยงพลิก ธีรทรตักเอาแล้วครับข้ามสุพนัทไปได้ถึงบิสโซลี่แล้วไหลย้อนมาสุพนัทเหมือนตาครับโอ้โหได้แปรแต่บอลมันหนีกรอบ เข้าไปในกรอบแล้วได้จบนะครับบุรีรัมย์ หาพื้นที่จนได้แต่ว่า โดนเร่งมาด้วยเฉลิมศักดิ์ด้วยนะครับสุพนัทวางเท้าลูกนี้ ถือว่ายังน่าผิดหวังอยู่ ในกรอบมีการท่าเรือรออยู่6คนแล้วเปลี่ยนทางบอลได้เสาไกลเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเข้าชาร์จลูกนี้1-0ครับการท่าเรือบุกมานำโอ้ยแบบ ต้องยอมเจ็บตัวครับชินวัฒน์วงชัย ดูอีกทีครับมาตามนัดเลยครับลงตัวทุกอย่างครับ เตะมุม ของวรชิตที่เสาแรกให้สิทธาแล้วก็ เปลี่ยนทางบอลไปฝั่งบุรีรัมย์เทไปกันหมดแล้วครับทำให้ หลงทางนะครับ
บอธีรทร วางมาให้ลูกนี้โขกของโมเคียก็ว่าเบาไปหน่อยครับยังตีเสมอไม่ได้
ไม่ได้เจองานยากเท่าไหร่นะครับลูกครอสเร็วของธีรทรไปให้ เป็นอัสนาวีได้ต่างปอมเปิดเอาฉลับมายังไม่ยิงครับพยายามจะจ่ายลูกนี้แต่ยังได้มาเทค2โอ้โหปัดเอาไว้ได้ครับเอทริสลูกกดของวรชิตนะครับที่ตามมาเจอบอลพอดีครับ เนี่ยครับโดนตามินัสดักได้แต่โอ้โหวรชิตเข้ามาเร็วกว่าใครนะครับ
ธีรทรวางมาเสาแรกตรงนี้สมพรทุบมาเติมใหม่ของพรรษาได้ซ้ายโบอาเคีย ปลิ้นเป็นทาบินัสเข้าไปปลิ้นแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับงานมาให้กับโบอาเคียชงก็ไม่มีใครครับ สมพรมาขวาได้แล้วก็จบครึ่งแรกครับ
ก็เป็นชินวัฒน์วงชัยนะครับที่ ทำประตูขึ้นนำให้การท่าเรือได้
ดูก็ ธีรทรพื้นที่มีโอดูว่าธีรทรช่องนี้ให้กับทางสุภชัยใจเด็ดฉลับบล็อกแล้วสมพรไม่พ้นบิสุลี่เกี่ยวหาจังหวะไหลมาให้กับทางเขาซิกก็ติดบล็อกครับ <laughs> แค่เตะมุมเท่านั้น
อุตลุดเลยนะครับโอ้โห พอมีสุภชัยลงมาอีกคนหนึ่งนี่ ก็เรียกว่า
หาไม่ได้ย้อนเทียวทอนใหม่ ตั้งกันใหม่ครับนฤบดินทร์ เปิดมันจับที่เสาแรกแล้วกระชอกมาจังหวะนี้สุภชัยได้ซัดแล้วโดนเสาตัวซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหสุดท้ายเป็นเฉลิมศักดิ์เคลียร์ออกมา
โอ้โห ชนเสาเปรี้ยงใหญ่เลยครับ สุภชัยใจเด็ด
บอลอยู่ที่สุภชัยให้ธีรทรเปิดโค้งมาโบอาเคียลูกนี้แล้วสุพนัทตรงตัวสมพรโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้ครับแค่เตะมุมเท่านั้น
ได้ง้างเต็มๆเลยนะครับ สมพรยังช่วยหยุดเอาไว้ได้นะครับ วันนี้นี่ไม่ต่ำกว่า 4-5 เซฟแล้วครับช่วยขวางให้บอลเข้ากรอบได้
ถ้าเรือมาที่ สุพนันลุยเองลุยแล้วไหลช่องนี้ของทางวรชิตจังหวัดราชนาเรียกช่องไปมาแล้ว สุวรรณโดนขวางเคลียร์มาได้ของทางคิมินยอกแล้วครับ บอลของสลักมาเสาแรกกระชอยมาครับสุภชัยก็ อีกทีหนึ่งข้ามคานครับสุวรรณโอ้โห ว่าสองสุบเลยครับ
โอ้โหไม่มีลูกไหนผ่านมือสมพรยศไปได้ครับวันนี้ แล้วโมงที่แรกของสุภชัยสมพรยืนตำแหน่งดีครับส่วนสุพนัท พยายามจะ เน้นให้มัน หนีผู้รักษาประตูย้อยไปเสาไกลแต่ก็กลายเป็น โขกโดนใต้บอลมากไปเองครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าการท่าเรือทำได้ครับโอ้โห
สิงห์เจ้าท่าฟื้นคืนชีพครับ เก็บชัยชนะนัดแรกในรอบ5เกมได้ครับแบบโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ